กลับสวัสดี เอฟ ซี ช่องรันคนฮักหวยทุกคนนะครับผมเออจะพูดผิดเป็นสูตรลับนำโชคนะ <laughs> เมื่อวานหลายแนวทางมากนะครับตั้งแต่ลาวสตาร์ฮานอยเนาะ รัฐบาลไทย อ่าลาวพัฒนาก็มีเออเมื่อวานนะ เช่นของรัฐบาลไทยนะเมื่อวาน ใครยังไม่ได้ตามนะไปตามได้ที่ช่องสูตรลับนำโชคนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเนาะก็เสียดายมากนะครับ นี่ช่องนี้ครับ สูตรลับนำโชคนะครับอ่า ช่องนี้ครับสำหรับรัฐบาลไทยใครที่ อยากดูแนวทางนะครับเนาะ ก็มีทั้งออมสินธกสให้นะครับสำหรับรัฐบาลเมื่อวานนี้ รัฐบาลนะผมสรุปในช่องให้เสียดายที่ไม่ได้จับ เก้าสิบให้เนาะอย่างเช่นไอ้หลักหน่วยนี้มาเต็มๆนะครับเก้า ร้อยตรงนี้สามตัวเกือบเนาะก็ได้แค่เกือบเก้าห้าศูนย์ เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ ที่ได้มาสามศูนย์เก้านะครับก็ถือว่า เลขเด่นวันศุกร์ของผมเข้าดีบอกเจ็ด แปด เก้าต้องมีออกมาแล้วก็ล่างไปฟันที่แปด เสียดายที่จับแปดหนึ่งออกแปดเจ็ดนะครับ ตามนี้สำหรับใครที่ตามแล้วก็มีธกสฝากเมื่อวานเนาะในกลุ่มไลน์ก็คงได้กันนะครับธกส ธกสเมื่อวานน่าจะออกที่ หนึ่งแปดสามนะครับ หนึ่งแปดสามนี่เข้าเด่นตัวนี้แล้วก็ล่างสามสองเออเข้าหมดเลยนะครับ สามสอง บนล่างเลยชุดเน้นสี่สามแปดเกือบแตกสามตัวนะครับสำหรับธกสเมื่อวาน นี่เหมือนกันนะครับสูตรลับนำโชคไปตามนะครับ ใครไม่ได้ตามนะนี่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  ช่องนี้ครับสูตรลับนำโชคพิมพ์คำว่าสูตรลับนำโชคนะครับฝากด้วยนะฝากด้วยอีกช่องหนึ่งนะครับผมเป็นช่องของแอดมินเองนะครับ แคปหน้าจอนี่สูตรลับนำโชคครับผม เออนี่ธกสได้นะครับเกือบแตกแล้วก็มีออมสินออมสินออกหกเจ็ดนะเมื่อวาน นะหกเจ็ดจับหกเจ็ดสองน่าจะหกเจ็ดล่างข้างบนออกสองสี่สองศูนย์ ก็ใกล้เคียงนะครับก็ นี่ สองศูนย์จับเจ็ดสองให้ <laughs> หกสองแต่หกเจ็ดเข้าเด่นคู่เลยนะครับล่าง ออมสินเมื่อวานถือว่ามาดีนะ ส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนะครับลาวพัฒนาเมื่อวานสูตรนี้มา สูตรนี้มาบนล่างอีกแล้วนะครับก็แต้มมันได้ห้าสาม ห้าสี่ หกสามไอ้ตัวนี้บนก็ไม่มานะครับก็คือ ได้เข้าแค่สี่แต่เป็นสี่เก้านะก็แต่สูตรอื่นหมดมาหมดนะครับเมื่อวาน เอ่อลาวพัฒนา เก้าสี่แต้มไม่โดนครับ เด่นเข้านะครับสามกับสี่เออ อุ้ยจับตัววิ่งลูดทุกวันไปจับห้ากับศูนย์เสียดายยังคิดอยู่ว่าสี่ให้เลือกสี่เนาะ สี่กับศูนย์เอาอะไรเอาศูนย์บนนะ เจ็ดสามนี่เข้าล่างนะครับไม่มาห้าสามนะห้าสามตัวผมเน้นแล้วก็ไปเก้าสี่เนี่ยเห็นไหมตัวที่ผมขีดเส้นใต้หกสี่แปดสี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะ เออเนี่ยเนี่ยเข้าชุดนี้นะครับ เก้าสี่ตรงๆเลยมั้ย เนาะ เข้าตัวกลับเนี่ยสูตรนี้เข้าดีเนาะก็เอามาดูแล้วก็ไปลึกคัดเลือกเอาเนาะชุดสรุปเมื่อวานผมก็ให้นะครับ ชุดสรุปเมื่อวาน เอ่อเกือบแตกสามตัวลาวพัฒนา ออกสามเจ็ดเก้าสี่นะครับนี่ตัวนี้นะครับสามห้าสี่เก้า เนาะ อ่ะ ลาวส่วน ฮานอยฮานอยกับลาวสตาร์ลาวสตาร์เมื่อวานหลุดนะครับก็ออก ออกอะไรนะลาวสตาร์ <coughs> ลาวสตาร์เมื่อวานหนึ่งสี่สามแปดเจ็ดนะครับมีหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้หลุดนะครับ สามแปดเจ็ดแปดเจ็ดรัฐบาลไทยมีแต่เก้าแปดนะครับแปดเจ็ด ส่วนฮานอยเมื่อวานนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับสี่สามกับหนึ่งห้าวิเด่นมาหมดเลยนะครับ สี่สามหนึ่งห้าผ่านนะครับ กาชาตินะครับผมให้เด่นไปที่สี่ห้านะครับ สี่ห้าออกเจ็ดห้ากับศูนย์สี่โอ้โห เจ็ดห้ากับศูนย์สี่ มาหมดเลยสี่ห้าเมื่อวานมาดีมากเลย เอ่อพิเศษนะครับ พิเศษออกหกสี่กับหกหนึ่งโอ้โหนี่เด่นเข้าหมดเลยนะหกสี่หกหนึ่ง ปกตินะครับหกหก กับเก้าแปดเจ็ดโอ้เก้าก็มาร้อยนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดมีไหมมีครับนี่ ผมไม่ได้เน้นแต่ว่ามานะครับ แปดเจ็ดปกตินะครับก็เข้ารอบนี้ครับนี่ตัวนี้มี ตรงๆนะครับออกเก้าแปดเจ็ด สามตัวไม่โดนนะครับ อ่า เด่นแปดเด่นเก้ามาหมด นะครับ ปกติ ส่วน วี ไอ พี นะครับ สี่ห้า กับ สามสี่ โอ้ ตรงๆเลยนะครับ วี ไอ พี นี่เข้าคู่นี้เลยนะครับ พัฒนา สามห้า กับ สามสี่ ใกล้เคียงกัน ออกตัวเดิมด้วย อันนี้หลุดนะครับ หลุดรอบเดียวนะ เด่น นอกนั้นมาหมดเลย สี่ห้า สี่ห้า หก แปด สี่ห้า โอ้โห เข้าคู่เลยตัวนี้ วี ไอ พี นะครับ ถือว่าโอเคนะ สูตรเด่นบาง บางรอบผมเปลี่ยนสูตรเด่นใหม่ มันก็เลยปังขึ้นกว่าเดิมนะ เออ อันไหนหลุดก็พยายามจับสูตรเด่นให้มันเดิน แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เกือบทำเข้าหมดเนาะ ก็เด่นนะนะครับ อ่ะ ทีนี้ปกจะผ่านไหมวันนี้ <laughs> มาดูของวันนี้นะครับ น่าจะผ่านเนาะ ก็เมื่อวานผ่าน วันนี้ก็ผ่าน แปดเจ็ด ในรัฐบาลไทยนะครับ ยังมาหลอนฮานอยปกนะครับ <laughs> นี่อะไร อ๋อ นี่ลาวเมื่อวาน เอ่อ มาดูของวันนี้นะครับ มาดูของวันนี้กัน วันนี้ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ เด่นไปที่ แปดเก้า น่าจะยังอยู่นะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ครับ ชุดสามตัวนะครับ วางไปที่ เก้าแปดหนึ่ง เนาะ ระยะหลังก็ แปดหนึ่ง ก็มาบ่อยนะครับ นะ แล้วก็เด่น แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง ครับ จุดเด่นเขา แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ส่วนฮานอยนะครับ ฮานอย ฮานอยจะเข้าหมดทุกรอบไหมตัวเด่น <laughs> ฮานอยวันนี้ผมให้เด่นไปที่ แปดเก้า นะครับ มาดูเด่นรอบก่อน เด่นรอบเฉพาะกิจเขาเด่นไปที่ ห้าหก กาชาดนะครับ ศูนย์หนึ่ง พิเศษ หกเจ็ด ปกติ แปดเก้า วี ไอ พี หนึ่งสอง พัฒนา เก้าศูนย์ นะ เออ วันนี้เลือกเด่น แปดเก้า เนาะ รอบอื่นมันเด่นไม่ชนกันเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยชนเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะผมวาง วางอะไรเนี่ยตรงนี้ก็ นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก นะครับ สามตัว แปดเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์นะครับ ชุดเด่นนะก็จะมีชุด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกครับ อ่ะทีนี้มาดูปกตินะครับ ปกติ ปกติเขาเด่นไปที่ แปดเก้านะครับก็จะมี เด่นจริงๆนะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกนะครับ ชุดรองนะครับก็จะมี เก้าสอง เก้าสามนะครับ แปดสอง แปดสามก็ระวังแปดเก้าด้วยนะครับเนาะ เออตรงนี้ลืมเลื่อนขึ้นนะครับ แปดสอง แปดสามส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็เอาจาก เอาจากที่ผมเจาะในรอบนี้เลยรอบรวมเลยนะครับก็คือ แปดเก้าศูนย์แล้วก็ หกเก้าศูนย์นะครับจะแตกสามตัวไหม ชุดเด่นนะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกครับ อืมมองอยู่ประมาณนี้นะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งก็ชอบเก้าศูนย์นะครับเด่นที่สุด ก็ระวังแปดเก้าด้วยนะถ้าจะเพิ่มอีกตรงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวมันเองแปดเก้านะครับ นะ ก็ระวังแปดเก้าไว้ด้วยดูเหมือนเมื่อวานมันออกเก้าแปดเจ็ด ถ้าอยากให้ระวังก็คือระวังไปที่ แปดเก้าตัวมันเองนะครับผมวงเล็บให้ก็แล้วกัน จับตัวมันเองด้วยนะครับ จับตัวมันเองด้วยก็คือ แปดเก้านะครับเพิ่มเป็นพิเศษนะครับระวังกัน นะครับเผื่อใครไม่จับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเด่นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกแล้วก็แปดเก้าตัวมันเองด้วยนะครับ เนี่ยมันเด่นกว่า แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามนิดนึง <laughs> เออก็ระวังระวังให้กันไว้เฉพาะรอบปกตินะครับ เฉพาะรอบนี้ อืม ส่วน มีเจาะเพิ่มรอบอื่นให้ไหม เจาะเพิ่มรอบอื่นมันก็จะมีพิเศษอะหรือ V เอา V ไหมหรือเอาพิเศษ เอาพิเศษไหม เจาะพิเศษเพิ่มอ่ะนะ ผมเจาะรอบพิเศษเพิ่มนะครับก็คือ <coughs> หรือใครไม่ทันจะเอา V ถ้า V มันหนึ่ง สอง <coughs> วี ไอ พี ก็แล้วกันเนาะ วี ไอ พี นะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ จะเพิ่ม V นะครับไม่รู้ใครชอบหรือเปล่า V วี ไอ พี หนึ่ง สอง ก็จะมีเด่น หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ อันนี้เฉพาะ V นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า สองศูนย์ อ่ะตามนี้ครับ เพิ่มนะครับ <laughs> เพิ่มปกกับ V มันก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งเก้าที่ชนกับตรงนี้นะครับ V มันก็จะเด่นที่หนึ่งสอง เด่น ตัวมันเอง หนึ่งเก้าก็ได้นะครับ หนึ่งแปดก็ได้นะครับเออประมาณนี้นะหนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า สองศูนย์โอเคนะครับมันก็จะชนกับไอตัวที่ผมเจาะให้อยู่แล้ว หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้านะครับตัวนี้ แล้วก็เพิ่มสองศูนย์เพิ่มขึ้นมาแค่ ตัวเดียวคือสองศูนย์เนาะสำหรับรอบ V นอกนั้นก็ขายกันเออหนึ่งสองกับสองศูนย์ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะแต่ว่าก็เจาะเพิ่มให้นิดนึงนะครับตอนแรกว่าจะเจาะ พิเศษเพิ่มให้อีกพิเศษมันหกเจ็ดถ้าหกเจ็ดก็จะเป็น พิเศษนะครับเอ่อ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับ นะครับพิเศษวันหลังเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มขึ้นอีกก็ได้แยกให้นะครับนะ สำหรับใครที่อยากตามพิเศษเฉพาะเจาะ นะแต่ถ้าชอบแบบรวมแบบนี้นะครับก็โอเคนะหรือใครจะเน้นที่ปกติ ก็โอเคนะครับตามนี้อ่าลาวพัฒนาเอ้ยไม่ใช่ลาวสตาร์ก็ขอให้มานะครับวันนี้ โอเคโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ